ข่าวของ TERRA นะครับ มาเลยนะ ขนาด บี เอ็น บี หรือ Binance นะ สนับสนุน TERRA อย่างเต็มที่แล้วดูเหมือนว่าจะมีการอัดเอา USTC เนี่ย มาเป็น Stablecoin ในเครือข่ายของ Binance อีกตัวหนึ่งด้วย นี่เลยทำให้ข่าว flood ออกมาเยอะมากๆ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้ Moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ วันนี้เราก็มาโปรโมทในเรื่องของกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดสนใจที่จะฝาก LUNA Classic นะครับ ก็เขาเสนอดอกให้วันละ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องฝากใน สามสิบ วัน ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะมีเวลาจำกัดนะครับ น่าจะไม่แบบว่าถึง หนึ่ง ปีให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะ ก็อาจจะอยู่ให้ ห้าหก เดือน ช่วงนี้ก็รีบฝากแล้วกันนะครับ อะไรที่มันมีโปรดีๆ ก็เกี่ยวกับ LUNA แล้วได้เหรียญเยอะๆ ผมก็แนะนำประมาณนั้นนะครับ แล้วมันมีเหรียญต้นน้ำอีกตัวที่ผมสนใจนะ คือโคกนะครับ ไอเหรียญที่ชื่อว่ากุ๊กอะนะครับ หรือ ซี โอ คิว Inu เนี่ยนะครับ เป็นเหรียญที่คล้ายๆกับ Bonk นะครับ เป็นเหรียญที่เป็นเหรียญมีมของ เอ แวค นะครับ อันนี้คือโดยตรงเหรียญ เอ แวค นะ หรือ Avalanche นะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อในได้ในกระดาน Bitget เพราะว่าเริ่มเปิดแล้วนะครับ ก็อ่าจริงๆกระดานอื่นก็มีนะครับ แต่กระดาน Bitget น่าจะ ผมว่าน่าจะโอเคสุดละนะครับ ในการซื้อไม่งั้นคุณก็ต้องเข้าไปซื้อ KuCoin อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นกระดานที่คนไทยไม่ค่อยใช้เท่าไหร่เนาะนะครับ Bitget มันมันยังใกล้กว่า มันยังอยู่ศูนย์มันยังอยู่ที่สิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะ โอเคนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของ Odyssey นะครับ Opsy ด้วยกันนะครับ Odyssey เนี่ยนะครับ ก็เป็นทางกฎหมายผู้ก่อตั้งของ TERRA หรือ LUNA นะครับ และคริปโตทางด้านกฎหมายโดยเฉพาะหรือ Crypto Legacy นะครับ ตัวนี้ ฉะนั้น Do Kwon ซี อี โอ ตอนนี้นะครับ ก็ถูกรายงานจากบูมเบิร์กนะ มันก็มีอยู่ สอง อันคือบูมเบิร์กกับ Wall Street นั่นแหละนะครับบูมเบิร์กเขาก็บอกว่าตอนนี้ไอ้กฎหมายเรื่องเกี่ยวกับผู้ร้ายข้ามแดนไปอย่างสหรัฐอเมริกาแล้วเกาหลีใต้เนี่ยยังคงค้างคาอยู่นะ เนื่องจาก ทางศาลของมอนเตเนโกรเขายืดเยื้อนะครับผ่อนผันให้ Do Kwon เนี่ยจะต้องติดคุกไปถึง สองถึงสาม เดือนนะครับซึ่งจะตรงกับประมาณเดือนกุมภาพันธ์พอดีนะครับทาง Wall Street Journal ก็บอกนะครับอย่างมีนัยยะนะครับว่าการมีส่วนร่วมในมอนเตเนโกรเนี่ย ก็โดยใช้เกาหลีใต้นะครับเป็นช่องทาง เขาเรียกว่า ส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปยังสหรัฐอเมริกาโดยควรจะต้องเผชิญกับข้อกล่าวหาทั้งสองประเทศเลย และมันเรามาดูทางเซกนะครับข้อกล่าวหามีอะไรบ้างต้องเผชิญข้อกล่าวหาเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ที่ไม่ได้จดทะเบียนนะครับหลังจากการล่มสลายของคริปโตมูลค่า สี่สิบ พันล้านดอลลาร์นะครับหรือ สี่หมื่น ล้านในเดือนกุมภาพันธ์การล่มสลายที่เกิดขึ้นจาก TERRA ยู เอส ที นะครับ TERRA USD หรือ TERRA Classic USD หรือ USTC นั่นแหละนะครับที่นำไปสู่การล่มสลาย ของบริษัทต่างๆเช่น Voyager และ Celsius นะครับซึ่งเชื่อมโยงกับการล่มสลายของเหรียญ Stablecoin นั่นเอง จากนั้นตอนนี้คอยก็ถูก ไอเขาเรียกว่าจำคุกอยู่นะครับแล้วก็ข้อหาคือปลอมแปลงเอกสารเกี่ยวกับเรื่องของหนังสือเดินทางเนี่ยแหละนะครับเพราะว่าพยายามที่จะบินจากมอนเตเนโกรเนี่ยไป ไอสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์หรือ ยู เอ อี นะครับหรือดูไบนะในเดือนมีนาคมนะครับฉะนั้น ต้อง ข่าวนี้นะครับเราก็ต้องดูด้วยกันว่ามันเป็นยังไงเห็นไหมนะครับเมื่อวานเนี่ยข่าวดีออกมาเลยนะคือ บี เอ็น บี อ่ะมีการสนับสนุนใน Pancake Swap เต็มที่นะครับ เสริมสภาพคล่องไปประมาณประมาณแสนดอลลาร์ นะครับ ก็น่าสนใจนะครับตรงนี้ว่า ไอ้สิ่งเนี้ย มันอาจจะ เป็นแรงกระเพื่อมของตัวของ Luna หรือ TERRA ก็ได้นะครับในเครือข่ายทั้งหมด อีกส่วนหนึ่งของข่าวเนี่ยน่าสนใจคือ Luna Foundation Guard หรือ แอล เอฟ จี ต้องรับผิดชอบการจัด ทุนสำรองประมาณ Bitcoin ประมาณ สามพัน ล้านดอลลาร์นะครับสูงสุด อย่างไรก็ตามการขายเนี่ยออกเป็นจำนวนมากในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง ส่งผลให้สูญเสียหมุด ยู เอส ที นะครับ จริงๆคือสูญเสียอยู่แล้วนะครับ แต่ แต่เรื่องของ อ่า Luna Foundation Guard เนี่ยนะครับ ผมคิดว่า ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะแหละ เพราะว่าไอ้ส่วนที่เขาขายออกมาเนี่ยก็เพื่อใช้หนี้ใช่ไหม แต่ในส่วนที่เขาขายออกมาเนี่ยตอนนี้ ถ้าหักลบต้นทุนกับ Bitcoin แล้วที่เขาซื้อส่วนใหญ่คือ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ ถ้าตอนนี้ตอนในช่วงราคาที่ Bitcoin มันพีคที่สุดเนี่ย มันเหมือนกับเขาเตรียมไว้แล้วนะครับว่า เขาจะใช้แบบทุนสำรองอีกครึ่งหนึ่งอะไรอย่างนี้ เพราะผมเชื่อว่าเขาขายไม่หมดหรอกนะครับ ต้นทุนส่วนใหญ่คือ สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ จากที่ผมตามข่าวตอนช่วงที่ราคามันล่มนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นข่าวดีก็ได้นะครับ คือ เขาเขาคืนทุนหรือคืนกำไรมาหมดแล้วนะ นะครับ ก็เหลือแต่ว่า อ่า จะต้องจัดสรรเงินทุนยังไงนะครับแล้วก็มีการได้ทุนยังไงเพราะว่าตอนนี้ Do Kwon ก็ส่ง ทุนไปให้กับ Luna Foundation Guard ด้วยนะครับเพื่อจะทำให้ เกิดการ REPEG นั่นแหละนะครับแต่ว่ากระบวนการ REPEG อาจจะต้อง รอสักน้อยหนึ่งนะครับตอนนี้เราก็ไม่ได้แน่ใจว่า จะเมื่อไหร่อะไรยังไงนะแต่คงใกล้ๆแหละเร็วๆนี้ โอเคครับเราก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับของ TERRA นะครับที่มันเพิ่มขึ้นในช่วงของเมื่อวานเนี่ย นะครับหนึ่งในนั้นก็คือ Bitcoin นะครับทำให้ราคาของ LUNA Classic USDC แล้วก็ LUNA มันมีการปรับระดับขึ้น แต่สิ่งที่น่าสนใจนะครับว่าการปรับระดับขึ้นของตัวของ LUNA หรือ TERRA เนี่ย มันก็จะมีผลต่อ ต่อข่าวด้วยนะครับในนี้เขาให้ข่าวนะครับที่มันมีการปรับขึ้นเนี่ยเพราะว่าทุกคนมีความเชื่อมั่นขึ้นนะครับคือไม่เชื่อคำตัดสินของบูมเบิร์ก นะครับบูมเบิร์กถึงได้ต้องออกคำตัดสินออกมาใหม่ว่า เอ้ยเดี๋ยวไอ้ Do Kwon มันต้องติดคุกแน่นะครับแล้วก็ จะต้อง ส่งผู้ร้ายข้ามแดนแน่นอนนะครับแล้วก็บอกปัญหาตรงนี้ตรงนี้ประวัติเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ บอกสิ่งที่ชั่วของ Do Kwon อะไรอย่างนี้นะแต่อันนี้น่าสนใจนะครับว่าเรื่องของ กฎหมายเนี่ยนะครับเพิ่งตัดสินนะ ในศาลดังกล่าวนะครับโดยเพิกถอนการส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปอย่างประเทศอื่นเพื่อพิจารณาคดีฉะนั้นการเพิกถอนส่งผู้ร้ายข้ามแดนของคอเนี่ยก็สอดคล้องกับการเพิ่มขึ้นของราคาของโทเค็นนะครับตัวนี้แล้วก็ เรื่องของ Spot Bitcoin อี ที เอฟ นะครับก็จะเป็นตัวหนึ่งด้วยที่จะทำให้เร่งเกิดการ REPEG นะครับเนื่องจากราคาของ บี ที ซี น่าจะไปอีกระดับหนึ่ง นะครับคนก็เชื่อว่าอย่างนั้นซึ่ง ส่วนตัวผมอะ ถ้าข่าวมาเงี้ยนะครับแปลว่า Bitcoin Spot อี ที เอฟ เนี่ยน่าจะไม่ได้ตามกำหนดนะครับตอนแรกก็คือยี่สิบห้า เราก็มกราเราก็ มีนาใช่ไหมผมคิดว่าน่าจะช้ากว่านั้นนะแต่ว่าทาง VanEck เขาก็บอกเหมือนกันว่าถ้าเกิดมันมีการอนุมัติจริงๆนะครับมันจะอนุมัติพร้อมกันกับบริษัททั้งหมดเลยนะครับในเครือซึ่ง ผมก็ต้องคิดว่าถ้าเกิดจะอนุมัติจริงอะนะครับมันก็เคยมีคน ให้ ให้การวิเคราะห์ออกมาเหมือนกันนะครับว่า ทางอเมริกาเนี่ยจะต้องควบคุมตลาดคริปโตหรือว่าบริษัทต่างๆที่ไม่ได้ ขึ้นอยู่กับเขาให้ได้หมดก่อนนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรพวกนี้นะครับส่วนตัวผมก็ว่าใช่นะครับอีกส่วนหนึ่งคือ โจไบเดนหมดอำนาจ นะครับคือหมายความว่าต้องไปเดินสายเลือกตั้งในช่วงนั้นนะครับถ้าเกิดไม่ได้ขึ้นมา LUNA หรือ TERRA เกิดการ REPEG ทันที นะครับ ก็เป็น เป็นเป็นสิ่งที่ผมวิเคราะห์เอาละกันนะนะครับ ว่าน่าจะเป็นไปได้ที่สุดนะครับ รวมถึง Spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ย ไม่ผ่านสักทีนะครับ ผมก็คิดว่ามันมีการเมืองอยู่ นะครับ การเมืองไม่ใช่แค่ในฝั่งของ ของการเมืองใน ตำแหน่งนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของธุรกิจด้วยนะครับ ก็มองได้หลายมุมนะ ไม่ได้มีอะไรผิดอะไรถูกนะครับ ก็ฟังหูไว้หู แต่ว่าก็เป็นไปได้ว่าน่าจะใช่นะครับ ก็ น่าสนใจนะครับว่าการเลือกตั้งเนี่ยน่าจะเสร็จสิ้นเนี่ย น่าจะประมาณเดือนธันวาปีปีหน้านะครับ คือเราอาจจะต้องรอกันอีกปีหนึ่ง นะครับ ที่จะเป็นจุดที่ ปลดปล่อยของ LUNA หรือ TERRA นะครับ ก็ ก็เป็นไปได้มากที่สุดนะครับ ในกรณีที่ประธานาธิบดีโจไบเดนไม่ได้ไปต่อนะ ส่วนตัวผม น่าจะไม่ได้ไปต่ออยู่แล้วแหละนะครับ ยกเว้นจะมีการคอร์รัปชันอะไรนะครับ ก็ต้องว่ากันนะครับ เพราะเราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ ถึงแม้ว่า ประเทศอเมริกาจะเป็นประเทศที่เจริญที่สุดนะ ไม่มีคอร์รัปชันอะไรอย่างนี้นะครับ แต่มันก็มีแหละนะ ก็ว่ากันนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกข้างในเป็นยังไงนะนะครับ ผมก็คิดว่ามันต้องต้องมีบ้างนะ นะครับ เราก็เห็นอย่าง เรื่องของยูเครนนะ นะครับฮันเตอร์ไบเดนอะไรพวกนี้ เราก็ประวัติของโจไบเดนหลายอย่างนะครับ ก็ ขอให้ไบเดนไม่ได้ต่อแล้วกันนะ ในฝั่งของคริปโตนะครับ แต่ในฝั่งอื่นเขาก็อาจจะมีผลประโยชน์ให้กับ กับคนกลุ่มอื่นๆ เราก็ว่ากันนะ บางทีมันก็ ว่าอะไรมากไม่ได้หรอกนะครับ เขาอาจจะชนะก็ได้นะครับ แต่ฝั่งของคริปโตกับหุ้นเนี่ย นะไม่ไม่ใช่หุ้นนะ ฝั่งของคริปโตนะครับ กับทองคำก็คงไม่ ไม่ค่อยไม่ค่อยโปรเท่าไหร่นะครับแต่พวกตลาดทุนอะไรอย่างนี้นะ ก็ว่ากันไปนะครับ เอาแหละนะครับ ตอนนี้ เอช เค Group เนี่ยเขาก็พยายามที่จะขยายนะครับ ในเรื่องของ อ่ากะภาคการบริการนะครับ ก็ขอใบอนุญาตแล้วที่จากธนาคารกลางของสิงคโปร์นะครับ สิงคโปร์ได้รับใบอนุญาตจากธนาคารกลางเพื่อสามารถให้บริการการจัดการกองทุนภายในประเทศได้ ฉะนั้นใบอนุญาตเขาเรียกว่า Capital Market Service หรือ ซี เอ็ม เอส นะครับ จาก Monetary Authority นะครับ of Singapore ก็จะช่วยให้ Hashkey Capital Singapore เนี่ยสามารถ มีส่วนร่วมในชุมชนของบล็อกเชนในท้องถิ่นได้นะครับ ซี อี โอ ก็คือ เดิงเชานะครับ เขาก็แถลงการได้รับใบอนุญาตนะครับ ในเดือนพฤศจิกาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จากนั้นบริษัท ติดอ่าติดตามบริษัทที่ติดตามบริษัทการแลกเปลี่ยนคริปโตที่ชื่อว่า DigiFit นะครับ ตัวนี้ก็ได้รับใบอนุญาตใน ซี เอ็ม เอส ในเดือนพฤศจิกายน และ เอส บี ไอ Digital Market นะครับ เป็นบริษัทในเครือ กลุ่มสินทรัพย์ดิจิตอลของ เอส บี ไอ Holding นะครับ ก็ยักษ์ใหญ่ด้านการเงินของญี่ปุ่นด้วย ซึ่งได้รับอนุญาตในเดือนกันยายนเหมือนกันครับ ดังนั้น เอช ที Group หรือ เอช ที Capital เนี่ย ก็ต้องการสร้างสภาพแวดล้อมระบบนิเวศการเงินแบบดั้งเดิม และ ทำให้เงินการเงินแบบดิจิตอลมาบรรจบกันอย่างกลมกลืนนะครับ คำแถลงการได้ระดมถึง ถึง ห้าร้อย ล้านดอลลาร์นะครับสำหรับกองทุน สาม ในเดือนมกราคม และกำลังวางแผนที่จะลงทุนเว็บสามและโครงการริเริ่มด้านคริปโตทั่วโลกนะครับ ข้อมูลเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้แหละสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอโปรโมท สำหรับ เอ็น เอฟ ที นะครับ เป็นของ Manny Pacquiao สนใจนะครับ ก็เข้ามาสมัครได้ นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ นะ นะครับ ก็ เพราะว่า Manny Pacquiao จะต่อยกับบัวขาวนะครับ ก็คิดว่า เอ็น เอฟ ที ในช่วงปีหน้าเนี่ย ที่จะต่อยกันน่าจะมีราคาพอสมควร ก็สามารถเข้าไปคุยในกลุ่มได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ว่าจะเข้าไปซื้อยังไง โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ แล้วเราก็มีกลุ่ม Mission New Moon VIP Luna นะครับ อย่างนี้ แล้วเรามีกลุ่ม อย่าง Bitget ด้วยนะครับ เราก็มีฝากกระดาน Bitget เอาไว้ด้วย เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า LUNA Classic นะครับ จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ สาม เอ็น เอฟ ที และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX